ดีนะที่เราเป็นคนสุดท้ายอ่ะ เออ ฝั่งตรงข้ามมีแฟนนี้ครับ ผมก็เลยจับมินซิต้า เอาวะ มินซิตาแทง ฮีโร่ที่ ฮีโร่ที่ไม่ค่อยติด meta มินซิตามันเป็นฮีโร่แก้ทางนะ มันเล่นได้แหละ แต่ว่ามันเป็นฮีโร่ที่เอาไว้แก้ทาง ดีนะที่ผมเป็นคนสุดท้ายอ่ะ เออ ฝั่งตรงข้ามเอาแฟนนี้ แฟนนี้น่าจะเล่นได้ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินติดกับโรเจอร์ครับ ตัวฟาร์มป่าครับ ตัวป่านี่ตายตายบ่อยไม่ได้นะ ถ้าเฟนี่เฟนีจะฆ่าโรเจอร์เนี่ยผมเปิด ulti และให้โรเจอร์อยู่ในใน ulti ของเรา โอเค มินซิตาแทงครับ ฝั่งยุโรปเห็นบ่อยมากเลยเขาเอาเขาเอามินซิตามาเป็นแทงเนี่ย skill สองมันมี stun ด้วย ผมจะเอา flicker มานะ เพราะว่าเวลา flicker แล้วก็ใช้ skill สองเขาเรียกว่า combo stun ไง สวย โอเคครับฝั่งตรงข้ามไม่มีแทงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่แปลกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ครับเขาเล่นสอง support ครับ แองเจล่าและก็เวล เวลมี stun ด้วย เล่นได้อยู่ ตายนะ ตายนะ โอ้ flicker สวย ดึงดึงดึงไปแล้ว สวย เอาดึงว่าวยังไม่เจอเฟนีเลย เอาเฟนีตายเหรอ เฟนีอยู่ไหน โอเค เราต้องเดินติดกับโรเจอร์ครับ เพราะว่ากลัวเฟนีมันฆ่าโรเจอร์ไง ถ้าเฟนีบินมาเราจะเปิด ulti ใส่ทันที และให้โรเจอร์อยู่ใน ulti ของเรา โอเค เอาเกราะเวทชิ้นหนึ่งก่อน โอเค สวย อ้าว เฟนีตาย ผมว่าเฟนีหิวแน่เข้าในป้อม เลยโดนกิมมี่ฆ่า <laughs> ความหิวเป็นเหตุ ตัว jungle ตายบ่อยไม่ได้นะ โซนให้เพื่อนครับ สวยเราได้ สวย ฆ่าเวลได้ครับระใจเย็นใจเย็นโอเคใจเย็นใจเย็น เราต้องเดินติดตามโรเจอร์นี่แหละ เพราะว่าเราเป็นแท้งไง โซนให้เพื่อนครับ โอเคอัลฟาอยู่ตรงนี้ มาพับ ลองดู อืม โอ้ยอุ้ย อัลฟาเวลาอยู่ใน ulti ของเรา เขาจะใช้ ulti ไม่ได้ครับ ไอ้ skill ที่หนีได้เนี่ย skill หนี skill skill เอาตัวรอดเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้เวลาอยู่ใน ulti ของมินซิตา ulti ของอัลฟาใช้ไม่ได้ครับ เวลาอยู่ใน ulti ของ เออมีตัวมา ดึงเลย อืม สวย โอ้ดีเกือบตายนะ <laughs> โดน ulti กลับบ้านนะครับ มันใช้ mana ด้วย Help bro มิด โอเค sorry เดี๋ยวเราไปช่วยเล่นล่าง เล่นล่างครับ <laughs> เออ มันได้ฮีโร่ใหม่ มันเล่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้ โพเวียส เดี๋ยวเราไปช่วยครับ เพราะว่า ชูเอาชนะโพเวสได้วะ โพวิอุส โพเวียส โพเวียส เรียกว่าอะไรดีวะ โพเวียส เอาชูไปเลนล่างเลย ชูไปเลนกลางนะ เดี๋ยวไปไปตามชูโอเครอตรงนี้ครับ ชูมันต้องออกมา ตายครับ อืม อืม มาดิ โรเจอร์ เอาอูโดนเตะ เอาโรเจอร์ โอ้โห มีหลายตัว มาดิ จะเอาไหมมาดิ มาดิ มันดึงโดนนะ มาดิ มาดิ <laughs> เต่าดีกว่า เต่าดีกว่า ถอย ถอย ไม่เอา ถอย ถอย มาแล้ว อืม สตันเนี่ย ตันไม่โดนว่ะ อืม ดึง ดึงก็ไม่โดนว่ะ <laughs> เนี่ยมันต้องบังคับด้วย เออ อุ้ย หลายตัวหลายตัวทำไมมันเยอะวะ อืม สตันเนี่ย สวย ดึงสักตัวมาดิ ไม่โดนว่ะ ชูมัน มันมี skill ชาล้างอ่ะ ให้มันมา ให้มันมา อืม มาดิ มา เอาไง ulti ไม่ได้สิ โอ้ย สวย สวย flicker ครับ flicker stun นี่ไงพอดี โอ้ย โดน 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 ชัด โอ้โห สวย ดีนะที่มีกระตุ้นพอดี <laughs> เมื่อผมชอบ ก็เพราะแบบนี้แหละ เอา flicker มา ไอฮีโร่ที่มี stun น่ะ ส่วนมากเขาจะใช้ flicker นะเว้ย อย่างชูก็ใช้ flicker stun ใช้ flicker แล้วก็ stun เออ แบบนี้แหละชอบ เพราะว่าศัตรูมันไม่ทันตั้งตัวไง ถ้าเราใช้ flicker stun ศัตรูมันไม่ทันตั้งตัว เออ แล้วก็มันเอาไว้หนีก็ได้นะ flicker เนี่ย ข้อดีอะการแข่งขันช่วงมากส่วนมากเขาจะเอา flicker แหละ โอเคครับ ดึงมา เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโดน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  เวลเอา damage มา เดี๋ยวรอดึงครับ รอดึงเวล ให้มันโผล่มา เฮ้ยแล้วไม่ถึงว่ะ โอ้ไม่ถึง โรเจอร์เรียก เราต้องตามโรเจอร์ เอา buff ไม่มี โอเค ไป เฟนีหายอยู่ไหนวะเฟนี ออกจากเกมแล้วมั้ง เล่นไม่ได้อะ ฮีโร่แก้ทางสองตัว โฟเวียส แล้วก็มินซิต้า มาดิ ดึงมา อืม จะ ตันดิ เออ เออ เอาฆ่าดิ เอาทำไมไม่ฆ่าวะ โอ้ ตายครับผมว่าโฟเวียสตายแน่โดนคิวเตะเรียบร้อยครับ อืม ตัน ดึงมา ไปไหนล่ะ สวย ถอยถอยถอยไม่เอาถอยถอยถอย โซนให้เพื่อนครับ ให้โรเจอร์ตีตีป้อม โอเค โรเจอร์ตีป้อม ไม่ถอยถอยถอยไม่เอา ใจเย็นครับใจเย็น เฮ้ย เฟนี่มาว่ะ อันติไม่มีนะ มันต้องเล่นงานโรเจอร์นั่นแหละ ว่าแล้ว ตันดูเลย อืม มาดิหนีไม่ได้ โหตาย โรเจอร์ตายครับ สวย กลับบ้านก่อนดีกว่า พลาดอะไรเมื่อกี้ ชูเล่นกลางว่ะ ชูมันมันเล่นเล่นอย่างนี้ไง สายดันป้อม มันหนีไว โซนให้เพื่อนครับ ชูมันชอบแอบอยู่ในป่าด้วย โอเคไม่มี โอเคชูไปเลนบน ผมเจอบ่อยมากเลยเวลาผมเล่น ชูมันแอบอยู่ในป่าแอบตรงบัฟนี่แหละ พอเวลาตัว jungle ฝั่งเราจะไปฟาร์มนะ มันก็เตะใส่ทันที ตาย อ้าว flicker ไปแล้วครับ โอเค flicker ไปแล้ว เต่าเต่าไหมเต่า โอ้โห โดดไปแล้ว โอ้โห ให้มันโดน stun ของวาเลียได้วะ โฟเวส เอามาเลย ดึงมา อืม หนีไปไหนล่ะ ตายเรียบร้อยครับ <laughs> เออ เพนีหายมาหายไปเลยนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้เพนีเนี่ย อมตะครับ มาแล้วครับเฟนี เหมือนจะเล่นไม่เป็นนะ ดูมันบินดิ มันดึงแม่งเลย อ่ะ โอ้ยโอ้ย เหมือนจะเล่นไม่เป็นนะเฟนี ปิดปิดปิดครับ ให้เพื่อนเราตีป้อม โอเค สวย โอ้ย โดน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  อ้าว ชูพลาดแล้วมึง สตัน มาเปิดอันติ อืม ของชอบ โอ้โห สวย เพนีเดิน เพนีเดิน สตัน เรียบร้อย นี่แหละของชอบ การแบบนี้แหละ เห็นไหมเมื่อกี้เพนีเดินน่ะ ใช้ skill ไม่ได้เมื่อกี้ จะเห็นต้องเดินเลย ส่วนอัลฟาใช้ ulti ไม่ได้ เพราะว่า ulti อัลฟามันเป็น ulti blink ulti เออ ulti หนี เอ่อ ulti กระโดด เออ มันใช้ไม่ได้เวลาอยู่ใน ulti ของมิเซต้า โอ้ย มีตัวมา มีตัวมา สวย แต่ว่า โอเค ใช้ชาล้างไปแล้ว โอ้ย มี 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 โอเคครับ ใจเย็น ชูมา ชูมา สตันเลยดิ เออ จะเอา จะเอาไหม เป็นนี้จะไปเอาบัฟ โอเค บัฟไม่มี <laughs> อันติพร้อมครับ ไม่มีคนเล่นหรอแต่ว่า แต่ว่าถ้ามีก็เอามาเป็นแทงค์นะ เอามายืน offlane นี่ได้ ผมเคยเจอครั้งหนึ่งนะ ผมเล่นกับปากิโต้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเอามิเซต้ามา มันแก้ทางปากิโต้ได้ ดึงมา อืม stun โอเค flicker ไปแล้ว อืม มาดิ โดด โดด ตายแน่ ตายไหม น่าจะตายมั้ง โอเค เรียบร้อย มินซิต้ากับปากิโต้ มินซิต้าชนะนะ เพราะว่าปากิโต้มันมี skill หนี skill blink skill ย้าย โอ้ไม่โดนว่ะ ผมเคยเจอแล้ว ไล่ลองเล่น มันแพ้ทางเว้ย ปากิโต้แพ้ทางมินซิต้า อืม แต่ถ้า โอ้ มันใช้ฉลาด มันใช้กำจัดว่ะ ไม่ใช่ มันใช้ อะไรเขาเรียกว่าอะไรแก้แค้น ชูลำหน้า มันจะได้ไหม สวยครับฮากุระเล่นดี มันเป็นอย่างนี้สิว่าทีม นี่อะไรเจอทีมแย่ๆ อยากเจอทีมดีๆสักครั้งหนึ่ง เอาสักสิบตา บัฟเฟนี บัฟเฟนี มาเร็ว มาเร็ว ไม่มีใครเอาจริงๆหรอวะ บัฟเฟนีเฮ้ย อย่าให้เฟนีได้บัฟ ไม่มีใครเอาอ่ะ ไม่มีใครเอาจริงๆ โอเค มันสตันเลยดิ ดึงมา ไม่โดน มันดึงยากเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เออ ไม่ตายว่ะ หนีได้ แค่นี้ หล่อดีกว่า เจอเจอตีหลอดครับ มันจะใช้เข็มขัดอัศนีเข็มขัดไฟฟ้า มันมีมานาด้วยแล้วก็มันจะสโลว์ด้วยเวลาเวลาอยู่ในอันติของกับมินซิต้ามันจะสโลว์ด้วยสตันเลยโอ้ไม่สวย ตัดตัวดิไม่ไม่โดนนะ มาได้ชูมาได้ชู โอ้ตาย โดนเบิร์ด เดี๋ยวรอมินเนี่ยนครับมินเนี่ยนเข้าผมจะเปิด ulti ในป้อมของเขาเลย เปิด ulti อย่าให้เขามาเคลียร์มินเนี่ยนไง โอ้ยจะตายตายโอ้ยสโลว์ทำไม slow วะโอ้เอ็นเจล่านี่วะ โอ้โดนโดนโดนตันอีก สวยดีนะที่รอดกลับบ้านหน่อยครับรอก่อน กลับบ้านนอนหลอดมาแล้ว แต่ว่าเรากลับแล้ว เออเราต้องไปพร้อมหลอดนะเมื่อกี้พลาดนะสวยครับฆ่าแฟนนี้ได้เหมือนแฟนนี้เล่นไม่เป็นอ่ะ เหมือนกำลังหัด โอ้ตาย ชูเล่นได้ ตายเอาตีกำแพง ตายไหมตายคากุระเรียบร้อย โอ้เจ้าจะตายอืมมาดิอ๋อเจ้าเจ้าตายว่ะ หนึ่งมาหนึ่งมา หนึ่งมาโอ้ย โอ้หนีได้ โอ้โอ้ยสโลสโลสโล หนึ่งมาไม่โดนว่ะ เอาตาย อืม นี่มันสตันยากมากเลยเวลาแฟนีมันบิน เอาเป็นไรสตันเลยสวยเราได้ โอ้เราฆ่าไปสิบไม่ใช่ฆ่าสิช่วยไปสิบเจ็ดแล้วนี่ ยังไม่ตายเลยนี่หว่า โรมิเนียนมาครับโอ้ยโดนเตะ อะไรชูเตะแทงกูเป็นแทง ดึงมา เรียบร้อยครับรอสตันครับ อืมเรียบร้อย กลับบ้านอีกแล้ว <laughs> รอก่อน ยังไม่ได้ว่ะ ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวมินเนี่ยนเข้าบ้านผมจะเปิดอันติใส่หน้าป้อมของเขาเลย เพื่อที่จะให้เขา ไม่กล้าเข้ามาเคลียร์เคลียร์มินเนี่ยนเนี่ยเคลียร์เลนเนี่ยเคลียร์เคลียร์คลิป รอแป๊บนึงครับให้ได้เห็นขาดอัศนีก่อนเห็นขาดสายฟ้า มันต้องตีป้อมมันถ้าอยากชนะเดี๋ยวเรารอมินเนี่ยนเข้าครับสวย มินเนี่ยนช้าว่ะ โอเคครับมินเนี่ยนหมดแล้ว มันติไม่ไงโอ้ยโดนโดนโดนสตัน หนึ่งสักตัวดิไม่โดนว่ะ โอ้มินเนี่ยนหมดแล้ว สวยครับตีป้อมครับตีป้อมอย่างเดียว ตีป้อมเรียบร้อย <laughs> เออ มันเอามาแก้ทางก็ ก็ได้นะ แต่ว่าคูฟราดีกว่า